พี่เบียร์ว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอัยรดาบำรุงรักษ์ชื่อเล่นชื่อเบียร์ความเป็นตัวตนของเราก่อนจะเข้าสู่เส้นทางสนามการเมืองให้เล่าอย่างสั้นก็คือเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยตำรวจรับราชการที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานเรียนจบกฎหมายเรียนมาตั้งแต่ปริญญาตรีมองย้อนไปมัธยมปลายในพี่จบเตรียมอุดมแล้วก็จบปริญญาตรีที่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลังจากนั้นก็ต่อปริญญาโทที่ King's College London สาขากฎหมายเช่นเดียวกันที่อังกฤษและขณะนี้กำลังศึกษาต่อที่ปริญญาเอกที่จุฬาเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าถามว่าสนใจการเมืองมาก่อนอยู่แล้วไหมจะต้องแยกเป็นแบบนี้เนอะหนึ่งเนี่ยต้องเรียนว่าเราอาจจะสนใจการเมืองโดยที่เราไม่ได้รู้ว่านี่เรียกว่าการเมืองนะคะอันที่สองเนี่ยในส่วนนั้นเนี่ยที่ว่าสนใจทางการเมืองแต่เราไม่รู้ว่าเรียกว่าการเมืองคือเป็นเพราะคุณพ่อเนี่ยเป็นอดีตสกนะคะสมาชิกสภากรุงเทพเขตบางนาแล้วก็เป็นอดีตรองประธานสภากทมด้วยเหตุนี้เนี่ยเราก็เห็นเราคุ้นเคยกับการทำงานของคุณพ่อมาโดยตลอดเราก็ได้เห็นกิจกรรมผ่านทางหน้าสังคมหน้าสื่อก็จะเป็นส่วนที่อาจจะมีเรียกว่ามีอิทธิพลค่อนข้างเยอะกับความเป็นพี่เบียร์ที่น่าจะสนใจในเรื่องนี้ในส่วนของตัวเราด้วยความที่เราเรียนกฎหมายเราเห็นงานคุณพ่อแล้วก็อาจจะซึมซับความว่าอะไรที่เราดูเหมือนไม่ยุติธรรมเราก็เหมือนซึมมาเรื่อยๆเราจะชอบเรียกร้องในสิ่งที่เรามองว่ามันไม่ยุติธรรมนะเราเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างโดยที่เริ่มจากตัวเราตรงนี้คือจุดที่พี่เคยเกริ่นไว้ ถ้าถามว่ามีการชักชวนไหมเบื้องต้นเลยเนี่ยถ้าเราเรียนตามตรงก็ต้องผ่านทางคุณพ่อนะคะที่มีการชักชวนมาแต่ว่าการที่มีคนชักชวนคุณพ่อมาว่าเนี่ยในเกมการเมืองรอบต่อไปเนี่ยเมื่อมีสนามเลือกตั้งจะสนใจลงไหมคุณพ่อก็เห็นอยู่แล้วว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องนี้มาโดยตลอดทำกิจกรรมเพื่อสังคมมาโดยตลอดเคยเป็นยุวชนประชาธิปไตยด้วยเป็นประธานนิสิตนักศึกษากฎหมายองค์กรเอเชียแห่งประเทศไทยพี่เป็นคนที่ทำกิจกรรมมาโดยตลอดที่เรียกว่านักพัฒนานักเคลื่อนไหวด้วยเหตุนี้เนี่ยพอคุณพ่อถามว่าเมื่อเราเป็นอาจารย์โรงเรียนตำรวจแล้วมีโอกาสมาลูกอยากลงไหมพ่อก็มาถามถ้าหากว่าสนใจก็เลยจะได้ไปผ่านกระบวนการการคัดสรรดูซึ่งณจุดนั้นพี่ก็ตอบตกลงไปทันที พี่อยากเห็นการใช้กฎหมายในสิ่งที่เราเรียนมานะความรู้เนี่ยมาเป็นเครื่องมือกลไกในการเปลี่ยนแปลงสังคมนั่นคือการมองของเราว่าความรู้เราจะเชื่อมหรือช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างไรนั่นแหละค่ะถ้าถามว่าเรื่องไหนในทางกฎหมายที่พี่อาจจะสนใจเป็นพิเศษนั่นก็ต้องตอบเลยว่าเป็นเรื่องของสตรีและเด็กด้วยเหตุที่ว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครฉะนั้นเราจะเห็นซึมซับงานที่ลงพื้นที่ที่อยู่กับชุมชนโดยแท้จริงกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่อาจจะมองวันนี้เราเรียกว่าอาจจะต้องการความช่วยเหลือเป็นลำดับต้นๆตรงนี้เป็นจุดที่เราค่อนข้างผูกพันและเราสอนหนังสือมาโดยตลอด ถ้าตอบอันดับหนึ่งเลยนะคะก็คือท่านหัวหน้าพรรคพี่ศรัทธาในตัวท่านหัวหน้าเนื่องจากว่าเราเคยผ่านการสังเกตการทำงานของท่านมาในฐานะของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะของผู้พิพากษาท่านหนึ่งท่านเป็นผู้ที่ใช้กฎหมายเข้ามาแก้ไขปัญหาของสังคมตรงนี้คือจุดที่เรามองว่าเราจะร่วมงานกับใครเราอยากจะดูว่าหัวเรือเราเนี่ยเชื่อในแบบเดียวกันไหมแล้วเราก็เห็นแล้วว่าผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านมองว่ากฎหมายคือคำตอบเราก็เป็นจุดที่ด้วยส่วนตัวเราศรัทธาเราจึงเลือกที่จะมาณที่นี้อันดับที่2เนี่ยคือความเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยคนอาจจะมองว่าทำไมถึงเป็นพรรคนี้อย่างที่คุณซันพูดมานะว่า ชื่อค่อนข้างใหม่ทำ branding แล้วจะยากไหมคนจะจำได้หรือเปล่า เรื่องนี้พี่มองว่าถ้าคนเขาเรียกได้เข้าหาได้พูดถึงได้เรียนรู้ผ่านตัวว่าที่ผู้สมัครมากขึ้นเนี่ยผู้คนจะรู้ว่าเราได้ลงพื้นที่เนี่ยสำหรับพี่แล้วที่เห็นมานะคะไม่ใช่ branding ที่ใหม่เลยหมายถึงว่าอะไรเขาเปิดรับได้ง่ายมากขึ้นด้วยความที่เราอยู่รวมไทยสร้างชาติความเป็นพรรคที่ชัดเจนนะแค่ชื่อนะรวมไทยสร้างชาติตั้งแต่ตอนต้นๆเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินคำว่ารวมใจรวมไทยสร้างชาติเวลาเราไปพูดเนี่ยกลับกลายเป็นว่าชื่อพรรคเนี่ยเป็นประโยชน์กับเราสำหรับพี่จึงไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นข้อกังวลอันถัดมาเนี่ยทำไมต้องเป็นรวมไทยสร้างชาติอีกด้วยอุดมการณ์ที่ชัดเจนว่าวันนี้เรามีจุดยืนในทางอนุรักษ์นิยมอันนี้ต้องพูดว่าตามความเป็นจริงเป็นทางนี้แต่อนุรักษ์นิยมของเราไม่ใช่อนุรักษ์นิยมประเภทที่ไม่รับฟังความเสรีทางความคิดฉะนั้นเนี่ยสำหรับในมุมของพี่เนี่ยถ้าเราเจอด้วยความที่พี่เปียเป็นอาจารย์ถ้าเราดูในเชิงของทฤษฎีเราอาจจะเจอคำว่าเสรีอนุรักษ์นิยมแต่พี่มักจะเรียกนะอยากจะเป็นกรอบคำของตัวเองว่าอนุรักษ์นิยมเสรีคือเรามีความอนุรักษ์ในสิ่งที่เรามองว่าควรจะรักษาไว้อุดมการณ์จุดนี้อุดมการณ์ถามว่ารักษาไว้ซึ่งอะไรล่ะสิ่งที่พรรคเชื่อว่าจะตอบโจทย์ให้กับความเคลื่อนไหวของสังคมในการรวมคนไทยที่มาเป็นชาติไทยให้เห็นว่าเราจะเติบโตยังไงให้ไปต่อไปด้วยกันตรงจุดนี้คือความที่ว่าวันนี้แหละนี่คือพรรคที่ตอบโจทย์เราที่สุด